สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้พามาพบกับรถยนต์เข้าใหม่กันอีกเช่นเคย วันนี้มี TOYOTA VIGO CHAMP มานำเสนอค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยก็คือเป็นรุ่น TRD นั่นเองนะคะ สวยอยู่แล้วข้างหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ารอบคันสวยงามมาก ทุกอย่างนะคะเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะที่ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่ามีตาโลโก้ TRD ทุกอย่างอยู่นะคะ สีเดิมทั้งลำไม่ชนไม่ทำสีนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะอ่ะ body part ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะคันนี้มีอะไรอีกเดี๋ยวเรามาไล่กันดูดีกว่าค่ะ ไฟนะคะยังเป็นไฟ multi-reflector อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะด้วยความที่ตาไฟข้างหลังเองนะคะ ก็เป็นตาไฟไฟท้ายแบบ LED เนาะก็สวยงามค่ะ ข้างนอกก็จะดูแข็งแกร่งบึกบึนนะคะ ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อย เราจะพาไปดูกันที่ภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน เอาละค่ะ พอมาถึงภายในนะคะ ห้องโดยสารเนี่ยเราเปิดมารู้เลยนะว่าเป็น TRD นะคะ รุ่น TRD เนี่ยเขาฝังสลักไว้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เบาะอยู่แล้วนะคะ พอนั่งมาเขาด้วยความที่เขาเป็นเบาะผ้าเนาะความระบายความร้อนแล้วก็ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยค่ะโลโก้ TRD แบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับลวดลายที่คุมธีมสีดำส้มแบบนี้นะคะ มาดูกันอีกสักนิดหน่อยดีกว่าตามแดชบอร์ดตามคอนโซลหน้านะคะคอนโซลหน้าเองสะอาดตามากนะคะ สามารถเล่น CD ได้ FM AM ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เกียร์ 5 speed นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ขับง่ายๆ สบายๆ ใช้งานง่ายๆ ค่ะ พละกำลังเอาเรื่องอยู่นะคะ Toyota นะคะก็ดีเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการซื้อง่ายขายคล่องนะคะ หาอะไรง่าย Toyota แนะนำเลยนะ มีช่องวางแก้วนะคะสองข้างเนาะแล้วก็คันนี้นะคะก็วิ่งมาไม่เยอะวิ่งแสนนิดๆเท่านั้นเอง รถปี 2013 นะคะคันนี้ แล้วก็คันนี้มี Book Service ให้ด้วยนะคะ คันนี้นี่เลย Book Service เน้นๆ มาเดี๋ยวพาไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องก็สวยนะ เดี๋ยวมาเช็คกันที่ห้องเครื่องกันว่าสวยเดิมหรือเปล่าไปค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรเน้นเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลย เครื่องยนต์ดีเซลค่ะสำหรับใครที่ต้องการพละกำลังคันนี้นะคะ ให้อยู่ที่ 120 แรงม้าค่ะ คันนี้เนาะมีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าซื้อรถคันนี้ไปเดี๋ยวเปลี่ยนแบตเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ ดูแลเครื่องดูแลช่วงล่าง ดูแลในเรื่องของระบบไฟความสะอาดภายนอกภายในทุกอย่างให้หมดเลยค่ะ ซึ่งเห็นอย่างเงี้ยก็สวยอยู่แล้วนะอ่ะสวยมากๆ แล้วก็ใครที่ต้องการการประหยัดน้ำมัน หรือว่าต้องการรถยนต์ใช้งานเนี่ยคันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมเลยค่ะ ก่อนที่จะไปสู่ในเรื่องของราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันอยู่ที่น็อตดีกว่าค่ะ ดูได้เลยนะใหม่มาก หัวน็อตสักตัวยังไม่เคยขันเลยนะคะ ดูได้เลยด้วยความที่เขามีในส่วนของป้ายหรือว่าต่างๆนะคะ ยังติดอยู่เลยนะคะ ย้ำนะคะ เดิมจากโรงงานจริง ๆ ค่ะ ย้ำนะคะ warranty ความใหม่เลยนะคะคันนี้ด้วยความที่คันนี้เขาเป็น Toyota Vigo รุ่น TRD ค่ะคันนี้ใครที่อยากได้นะคะเอาไปเลย 389,000 ซื้อสดราคาเน็ตแล้วไม่บวกแวตเพิ่มนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อผ่อนราคานี้นะคะเดี๋ยวมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษออกรถแค่100 เดียวเท่านั้นค่ะเช็คเครดิตฟรีนะคะใครที่ต้องการเช็คเครดิตหรือว่าต้องการให้เราส่งฟรีทำสัญญาฟรีถึงที่นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็ตามเดี๋ยวไปหาให้ถึงที่เลยนะคะยังไงโทรมาหาเราได้เลยนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ยังไงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะตอนนี้จีน่าแล้วก็เจ้า Toyota Vigo TRD คันนี้สุดหล่อแบบนี้นะคะขออนุญาตร่ำลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าจะเป็นคลิปไหนยังไงรอดูกันค่ะสวัสดีค่ะ